ไม่เคยคิดว่าความสุขที่กำลังจะเริ่มต้น ต้องมาหยุดลง ผู้หญิงที่เดินไม่ได้ ดูแลตัวเองก็ไม่ได้ ใครจะอยากใช้ชีวิตด้วย
สู้ๆนะกิฟ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้นะกิฟ
เขาคงมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ถ้าไม่ต้องมาลำบากเพราะเรา
เราจะก้าวเดินไปด้วยกัน
ชีวิตต่อจากนี้ เราจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
ศูนย์ฟื้นฟูสมองและระบบประสาทโรงพยาบาลสุขุมวิท ก้าวไปกับเรา